ผู้ใดสุมไห้พี่น้องผู้ใดสุมไห้ นึกว่าเพิ่นสุมไห้เพิ่นย่างไส้กรอกบ่ได้ ไส้กรอกแซ่บ ไส้กรอกแซ่บอยู่ลานดอกจาน มีเจ้าเดียว เจ้าเดียวเท่านั้น ปิ้งแล้วออกงามงามเป็นตากินพี่น้อง น่ากินจังเลย แวะมาชมได้เด้อ ลานดอกจาน ตรงหน้าพระเจ้าตากสินครับ น้ำจิ้มแซ่บ กลับก่อนหมู่ซุมื้อย่างไปก่อนนะย่างไปก่อนบ่
ค่ะ มันควัน
ย่างไปก่อน ปกติมันมีเตาที่ว่าบ่มีควันมันบ่มันมีบ่
เสาไฟฟ้า
บ่เขาเห็นเขาขายเขาเป็นขาแหม แบบ
บ่รู้คือกัน
บ่
แต่ส่วนมาก
เป็นขาสี่ขาเขาว่าเตา บ่มีควันมันแม่นบ่ข้อยก็บ่เชื่อดอก ข้อยก็บ่เชื่อ
ส่วนมากมันจะใช้เตาแก๊ส
เนาะ
จ้า
อืม
แต่ว่ามันก็ บ่แซ่บคือเตา
มันบ่แซ่บเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เข้ามาชม สาวลาวกำลังขึ้นมาจากแม่น้ำโขง กำลังจัดแจงหม้องขายของ กำลังปูสาด
โอเค ลูกชิ้น
ค่ะ ผู้สาวชาวมอลำกำลังแต่งตัว
สถานที่
เลยเนาะ
นั่นล่ะหม้องหั้นล่ะ
แล้วฮะ
โอเคโอเค
นั่งมาค่ะ
เอามาอีกหน่อยหนึ่ง
เอาพอแล้วมา
ออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
ออกมาอีกหน่อยนึง
ออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าบ่ค่ะ
จะคืบหนึ่งน่ะ
บ่ค่ะ
อีก อีก พอ เอาไปตีออกเลยตีออกตีออก ตีออก
อิหยังก็เดี๋ยวพี่ออก
ตีออก ตี
เดี๋ยวพี่
ตีออกตีออก
ตีออก
มีหยังแหน่ตีบัดนี้มีหยังแหน่
ตีนะที่นี่เขาเมาทอดจ้า
มีหยังแหน่ตีออกเร็ว
แหนบทอดก็มีค่ะ ทั้งกองเดียว ของแท้ด้วยจ้ามันโอ้งามหลาย
บ่ได้ว่าปลอม
ก็เครื่องโลยแบบนี้สั่ง
ยังบ่ได้ว่าปลอมเลย เอาล่ะซะละซะละ
บ่มีของปลอมมีแต่ของแท้
ของแท้
อย่าไปสั่งก่อนอย่าเพิ่งถ่ายหลายๆ
ทำความสะอาดครับผมนี่ล่ะตลาดดอกจานสะอาดญ้อนเลา เพิ่นปัดกวาดแต่เช้าทุกมื้อเป็น ทำงานอยู่เทศบาลตำบลเขมราฐ
มันเป็นหยังอะวันศุกร์ น้องมึงคือพ่ออยากก็เป็นหยังจังบอกมานำ
โอ้ยบ่ได้บอกให้ลูกเอาให้เฮาเผามีนักเรียนลูกทอดนั่น
เมียน่ะกินน่ะผักอิหยัง
ไปอีหุ่มค่ะ
ผักอีหุ่มปลาจ้า
เออ ของแท้
ของแท้จ้า
เรากำลังตีออก
แท้แน่นอนค่ะ
อีแต่แนวแท้ๆอยู่นี่
เรากำลังตีออกพี่น้อง
ลังตีค่ะ
อืม
เอามา
นี่เต้นได้บ่
มาตัว
เอาอยากได้เงินเนาะ
แม่น
คนอยากได้เงิน
แม่จ๋า
หนวดให้เขามาทุกคนอยากได้เงินเนาะตะเตี้ย
คนมักเงิน
เตี้ยไอ้เตี้ย
อยู่ได้เพราะเงิน อยู่ได้เพราะเงินนี่แหละ
ได้เพราะเงิน
น้อยหลายก็อยู่ได้
ค่ะ
เงินเท่านั้นที่ของซื้อข้าวเมาทอดจ้อยเนี่ยค่ะ
ก็อย่างเจ้าล่ะมาจัดการ มาฮอดก่อนหมู่ข้อยอีก จะมาจักโมงน่ะจะมาจักโมง
ไปคะ
โอ้ยขึ้นรถทัวร์6:30บ่
6:30 รถส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวบ่
จ้า
เดี๋ยวนี้บ่
มื้อนี้เพิ่นมีรถส่วนตัวค่ะมื้อนี้
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้ขี่รถบัสแล้ว
ขี่อยู่แต่ว่ามื้อนี้มาธุระ
มาทะลุ มีหน้ามาแต่เช้าบ่ได้ มีหน้ามาแต่เช้ามันมาทะลุ
ขายได้เงินหลายบาท
ซุเที่ยนั่งรถ บัสมาจากตะการพืชผลอุบลขี่บ่ก่น
ส่วนตัวค่ะ
บ่ได้แกล้งก้นลงล่างแม่น้ำมูล
บ่จ้าบ่ได้แกล้งเลย
ลงล่างแม่น้ำมูล
เมาแซ่บแล้วจ้าเด้
จะแม่นตีซ่าสิเบิ่งงามๆนี่
อ
ค่ะค่ะ จ้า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 
เอ้าเจ้าคือซื่อจ้อย
เอากินก่อนค่ะ
มันกำลังแต่งโตอยู่เดี๋ยวแต่ง
กำลังแต่งตัว
กำลัง
โตอย่าง
อยู่ค่ะให้
แต่ง
เดียว
มันจบๆงามๆค่ะ
ตัว ปากบ่แดงเอาเล็บมาแลด
เอ้ย
แก้มบ่แดงเอาเล็บมาแลด สั่งบ่ทาฮอด ปาก
เบิ่งไปสั่งมันก่อนมันได้เท่าใด
เอาอีกแล้ว
บ่ได้ขี้เอา
ไปเบิ่งผู้เฮ็ดตลาดลานดอกจานสะอาดดีกว่า สะอาดญ้อนเลาล่ะพี่น้อง
กระจิบกระจอกตัวมันมาไข่แตก
กระสอบสองกระสอบแล้วมันบอก
ไป ลอง
แค่นั้นตัวเนาะ
<laughs> ไปจอย <laughs> ลูกค้าไปยืนรอของใหม่ๆเร็ว
ซีมได้จ้า
จากฝั่งโขงใหม่ๆเนี่ย
คือบ่กินบ่ข้าวเมาเขามีข้าวเมามาซีมนะแม่จ้า
ขึ้นจากฝั่งโขงใหม่ๆแม่มาแม่มาเบิ่งใหม่ๆแม่ขึ้นจากฝั่งโขงไข่มดแดง
เบิ่งใหม่ๆค่ะข้าวเมาแซ่บ
บ่กินบ่ข้าวเมา
ขึ้นจากฝั่งโขงใหม่ๆ
ๆโอ้ยมาซื้อซอยแหน่นี่เป็นโลก็มี
มาละเศร้าซื้อได้กูก็มันค่าแถว
ของตะการ
3 อัน 50เนี่ย
ของตะการ 100% ตะการแซ่บที่สุดในเขตอุบลพี่น้องพุ่นน่ะบู๊ไข่มดแดง
ขนาดอันบ่ค่ะงามค่ะ
ใหม่ๆใสอองตองอยู่พี่น้องบู๊อย่างงามเลย เออมื้อนี้ผสมมา
ไม่แข็งๆก็ยำได้เนาะแม่
แม่น
ใสอองตองมาเลย
จ๋า
เขาว่าใหม่น่ะนะ
กองละร้อยกองละร้อย
ได้เขาว่า แต่บ่อยาก
งามงามเลยแม่ไข่มดแดง
งามค่ะ
กองมันสิเป็นผู้ขาย
ยังบ่ทันตายเลยแม่มันแม่มันยังอยู่
งาม
สดจากไร่จ้าไม่
จากไร่จากห้าง
หมด
จากต้น ห้าง ต้นแดง พุ่นน่ะ
ต้นว่า
ต้นหว้า
ต้นว่า
ขะเมาอ่อนขะเมาแซ่บน้อย
ส่วนมากต้นหว้าบ่ส่วนมาก
โอ้โหได้ค่ะทุกคนบ่ได้ไปค่ะ
รับซื้ออย่างเดียว
รับซื้ออย่างเดียวค่ะ
โอ้ยใส่ถุงไว้ปานสิบ่ขายจ้อยตัวนี้ซื้อบ่ตัวนี้
ฮะ บ่เฮาไอเฮาบ่อยาก กินมันสิได้ผล
อันนี้เรากำลังเฮ็ดกองพี่น้องกองละ100เด้อเนี่ย
ยังไม่ได้เต็มใส่เลย
กองละ 100
จักโลก่อนนี่สอง
2 โลค่ะ
กองละ100อันนี้สาวจากฝั่งลาวพี่น้อง เพิ่นข้ามไปข้ามมาข้ามมา
2 กิโลก็มันสิได้จักกล่อง
ข้ามไปข้ามมา
เพราะ 10กล่องบ่ล่ะเฮ้ย
อุ้ยว่าบ่ได้ฉันบ่ได้สิกองมันก็ เอาสิ
เออบ่จักดอก
สร้างบาท ได้สิเลย
ค่อยๆมันสิเหี่ยเบิดก่อนค่อยๆ
เอาใส่หาซะก่อน
หาเล่นบ่มีใบตองเลย ไปหาถึงใบตองก่อน
ใส่ 50บ่500
มุกละร้อยค่ะ
กองละ100
ร้อยเดียวเคี้ยวมันเอา
นี่ก็เป็นเจ้
เออบ่เป็นหยัง
นี่ก็เว้าเป็นนะเจ้จักเว้าเป็นเถอะ ฮะ
ร้อยเดียวก็อร่อยได้ค่ะ
เออฮะ ร้อยเดียวเคี้ยวมันแล้วว่ะ คือเว้าเป็นแท้
เป็นค่ะปากปลาแดก
ปากมา
สวยๆไม่ให้นะอันแนวไรเขานะ
โอ้ยเป็นไรมันเฮ็ดหยังนก
ไรเฮ้ย
เลี้ยงไปเลี้ยงไป
<laughs>
ซอยกันไปเลี้ยงไปเห็นมันมาไข่ใส่หมวกไปมาบ้านนี่
อายุเฮ้ยยุด
เออ
โอ้ยไข่นกกระจักอยู่นกกระจิบหน่อย
เอา
ที่มานั่นน่ะเอากระตาข้างไว้ถ้าขึ้นรถบัส
เอา
มานี่นกมาไข่ใส่หมวก
อีหลีบ่ล่ะเนี่ย
ลองอยู่ของจริงเนี่ยนี่
โอ
ไข่
ย่านสิสูกอยู่
้ โอ้บ่น่าเชื่อเนาะ
ไข่แล้วมันขี่
บ่ได้ขี่ใส่ไข่มันยังว่าหน่วย
มันขี่แล้วมันไข่
นั่นล่ะเจ้าสิได้โชคได้หมานนี่นั่น
ตับจกก้อยน่ะ โอ้ยก็อีถือเลขงวดที่มานี่
ก็ถือเลขแล้วแหละ
ได้แตะไคร่แม่ก็บ่เห็น
อ๋อ แม่มันหนี
แม่มันหนีแล้วมันมาไข่ยามใด
มันย้าน แม่เหม็นหัวเจ้ามันก็หนีแล้วเนาะ
แม่น เอาตัวนี้ที่จอยนี่
<laughs> แม่นแล้วว่ะ
กอง50นำแน่
เอาเฮ็ดที่แหละเฮ็ดที่แหละตัวกระไดอยู่ที่แหละ
แม่ค้า
เอาที่ยาวๆไว้เอาที่ยาวๆไว้
แม่ค้า จากฝั่งลาวพี่น้อง
ทั้งลาวทั้งไทยเด้อค่ะไทยตะการก็
เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นนั่ง
อันนี้
อยู่ตลาด
มีเด้อ
คนลาวค่ะ
ลานดอกจาน
คนลาวค่ะ
อันนี้คนลาวค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละตรงหน้า
ขอ 50
ค่ะอันนี้มันคนลาวค่ะ
พระเจ้าตากสินมหาราชนี่แหละครับ
เอาแท้แน่นอนค่ะ
เพิ่นสิอยู่นี่ อยู่ประจำเลย
อีกไหมค่ะ
พอละค่ะ
พากันขึ้นมาอะไร
50 บาทเอายังหลาย ปูนกองนี่แห้งตรง
อันนี้ลาวตะการ
ค่ะลาวตะการค่ะ
ลาวตะการ
แม่ขะเมาเด้อจ้าเด้อแม่
โอ้ยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด้อกับมาไทยตลาด
บ่แม่นดอกอันแม่คนนี้เพิ่นมาขาย
เต่าๆแก่ๆขะเมาโดยตรง
ข้าวเม่าตั้งแต่ปีจั่งใดเจ้แต่พ.ศ.ใดเจ้าว่าเอ้า
เกิดพ.ศ.
30 ปีแล้วบ่เพิ่นมาขายอยู่เนี่ย
17 เอาขายอยู่นี่แล้ว มาอยู่นี่
30ปีแล้วเนาะ
แม่น
คนหนึ่งเซาหรอคนหนึ่งบ่ยามมาน่ะคนอ้วนๆบ่มาบ่เซามาแล้ว
มาอยู่แต่ว่าเราขายอยู่ในโรงพยาบาล
บ่ เราบ่สบายบ่ อ๋อไปคนละหม้อง นี่เพิ่นว่าพระเจ้าตากพี่น้องพระเจ้าตากสิน
ไหว้พระพร้อมค่ะ
ขอพรจากพระเจ้าตากสิน
โอ้ย
นางเอกนางเอกนางเอก อันนี้เขียดพี่น้องบ่กล้าถ่ายใกล้ดิโตนมันเต้นดองแดงดองแดงดองแดง เต้นดองแดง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 เขียดเขียด เขียดจ้อฮู้อยู่ดอก
จอยมาแล้วจอย
เป้งจ้า
แม่เป้งบ่
ค่ะ
นางเอกประจำช่องเลยนะ
ไข่ก็สวยนะคะ
ไข่ก็สวยเฮ้ยคนละเบิ่ง
ไข่มดแดงเลยนั่น
ไข่มดแดง
ไข่ตรงๆน้องเล็กก็มีเด้อค่ะเด้อไทยอารมณ์น้องเล็กน้ำเน
ใส่นี่บ่นางเอกโอ้แล้วคือผู้ให้นางเอกมันคือเหี่ยวแท้
จะสั่งจะสั่ง
มันคือเหี่ยวแต่นางเอก
คืองามแท้คือผมว่าแน่
เหี่ยวก็เหี่ยวมึงดูจักบ่งใดจักบ่งใดงามเนาะมึงดู
อย่าหอกใส่ละอย่าหอกใส่ละอยากอาย
จักบ่งใดงามเนี่ยจัก เราว่าเป็นคนตลกพี่น้องคนตลก
ก็จะว่างามแน่ก็บ่ได้ความดีใจ
คนใจดีคนร่าเริงบ่มีพิษมีภัยกับไผพี่น้องเราหาขาย
ขนมมัน
ละ10บาท20บาทพอได้ค่านมลูก พอได้
ค่านมลูกแล้ววะ
นมลูกพอได้ค่านมหลาน พอได้ค่าหมากค่าผู้บ่เจ้
แม่กินก็บ่เป็น
เห็นว่าเป็น
บ่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณเพิ่นขายอยู่ร้านดอกจานซุมื้อเพิ่นเลาแก่ไปแก่มาพี่น้อง
ถ้ามาค่าฟูแล้ววะ หลักไปหลักมาอยู่แถวนี้แหละ
แก่ไปแก่มาเอกหลักไปไทยหลักมาอยู่
แม่น
<laughs> มีหยังแหน่ล่ะเสนอขายนั่น
เด้ มีขนมพับมีน้องเล็กสองอย่าง
อ๋อ นั่นน้องเล็ก
เอาไหมคะ
เบิ่งหน้าผู้ขายเบิ่งหน้าผู้ขาย
น้องเล็กก็มีฟันเลยมาถือเป็นฟันแม่
ขอบคุณครับ เอาไหมครับเอาไหมเขียดใหม่ๆครับขึ้นจากฝั่งโขงใหม่ๆขึ้นจากฝั่งโขงใหม่ๆนี่ครับนี่
เออ
ไข่มดแดงนี่พี่น้องโอ้ยยังใสอองตองอยู่
ไปแย่มามื้อเช้า
แย่มื้อเช้านี่บ่
ค่ะแย่มื้อเช้า
อ๋อ คนผู้งามก็แย่เป็นอยู่เนาะหมดบ่กัดบ่หมดบ่กัดบ่ <laughs> กัดโปเบิดเนาะ กัดโปเบิด <laughs>
สแกนอะไรนะ
อันนี้ข้าวกี้พี่น้องเรากี้ข้าวรสแซ่บรสนัว ส่วนสิได้ขายกัดโปเบิดมดแดงกัดโปเบิด
แขกข้ามทุกวัน เอาเท่าไหร่
ครับผม อันนี้คืองามแต่พี่น้อง
สแกนได้ป่ะ
โอ้ยางใสอองตองไข่มดแดง ใสอองตองใสอองตอง
ล่ะ
อร่อยนึงท่านหนึ่งนะ
นี่กำลังเลือกเขียดครับ ป้าเต็มถุงอาญาเลยป่ะย่างหลายเลยครับ
ตัวใหญ่เลยค่ะ
ได้ย่างหลายเลย ได้พายเซ่แต่ร้อยหนึ่งนะ
เอาตัวเดียวหมอ
ครับขอบคุณครับผม เอากินโลกินบ่ว่าดอกลูกกินโลด นี่เป็นชีวิตอีกหนึ่งครับชีวิตหนึ่งน่าสงสาร หากินหาอยากคือคนพี่น้องมีคนเมตตาเพิ่นให้เขาขี่มาปั่นหนึ่งบักใหญ่เลยครับผม
ซื้อกระเมาได้แม่เด้อ
แต่เลยตนเนาะ มันคือคนเนาะ หากิน คือคนนี่แล้วนั่นลองดู หากินคือคนนี่แล้วพี่น้อง จอจอบ่มันซื้อจอบ่เจ้ เจ้าก็จักซื้อหมาแท้
เด้นางก็ได้โอ้ยกินเบิดตะนกเอ้ย
<laughs>
กินตายมันแล้วมันตัวซะ
เออ เราบ่เห็นดอก <laughs> เราบ่ตำดอกเราเห็นอยู่
จักเลี้ยงนกมันจักเลี้ยงคนแหละ
<laughs>
แล้วเอ้ย
ยังเว้าเป็นเนาะ ปากเกี้ยงเว้าเป็นเนาะเจ้าเนาะ
เอาเมาทอดกันยัง
ไปหาขายไปหาขาย
ใช้ยินนี่เลย
<laughs> วันศุกร์ พรุ่งนี้วันเสาร์ วันเสาร์สนุกทุกคนเนี่ยอุ้ยก็น่ากินเลยเหลืองอมเติมจ้ะ เหลืองหุยหุยพี่น้อง
อื่นทีหนึ่งมาก
โอ้กินเบิดคำเลยนะกินเบิดคำเลยบ่นะ ป้ากินเบิดคำเลย
ทำไหนนกว่าใครจะหมวกไป
กินเบิดคำเลยลูกเอากินลูกกินพอบ่ว่าดอกลูก พอบ่ว่าดอกกินเลยพอแพงหมากันละบ้านพอมี3 ตัวพุ่น บ้านพอมี3 ตัวหมาตัวใหญ่ๆ
นางมา
เอากินลูกกิน
จ้ากระเมาไข่มดแดงเด้อ
กิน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 ลูกกิน หมดแล้วหมดแล้วกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มมีคนเมตตาสงสารสัตว์พี่น้อง
เอ้ยมาซื้อให้แม่ยังก่อน
ครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยครับเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่องใหม่ๆกดติดตามเนี่ยครับ กดติดตามเนี่ยภูดิศพากินพาเที่ยวนะครับผมขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ